เมื่อยุคสมัยมันเปลี่ยนความคิดของคนก็เปลี่ยนภาษาที่เคยสวยงามแต่มาวันนี้มันเริ่มผิดเพี้ยนสภาพสังคมต่างๆทั้งการสื่อสารของเราก็เปลี่ยนจากคำที่เราเคยใช้แต่มาวันนี้อะไรกันเนี่ยมีทั้งภาษาวิบัติถ้าหากไม่ใช้ก็คงไม่เฟี้ยวแต่หากถ้าคุยกับท่านผู้ใหญ่ได้คงจะบอกไปว่าไม่เกี่ยวอีกทั้งภาษาลูวัยรุ่นชอบใช้นินทาเงียบๆนะวันนี้คุยไม่รู้เรื่องตกลงเป็นคนหรือว่าเอเลี่ยนไม่ได้จะดุจะด่าไม่อยากวิจารณ์หรือให้ร้ายใครแค่อยากจะฝากพี่ๆน้องๆและเพื่อนและพ้องได้เป็นคนไทยให้หลับตาและนึกคิดเข้าไปส่วนที่ลึกในจิตใจคุณค่าที่ควรรักษาและอนุรักษ์ก็คือภาษาไทย